ทีนี้ครูจะมาให้เคล็ดลับในการ เวลาไปทำบุญแล้วก็แผ่บุญกุศล นะคะตั้งจิตอธิษฐาน เราสมมติว่าเราไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ไหน นะถ้าเราไปทำบุญที่ตรงไหนก็แล้วแต่เราก็ ตั้งจิตอธิษฐาน คิด รู้สึก ถ้าเป็นในสมุดธรรมะเขาจะพูดคำว่าระลึกถึงหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู ถ้าเรานับถือหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูใช่ไหมคะให้เราคิดถึงหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูค่ะ เอาภาพท่านมาดู หรือสมมติว่าคุณนับถือองค์พ่อพิฆเนศใช่ไหม คุณก็ต้องคิดถึงองค์พ่อพิฆเนศค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าท่านเนี่ย กำลังเนี่ยช่วยให้เราเนี่ยนะ ให้ตัวเราเองเนี่ย มีความสุข มีสติปัญญาที่ดีมีทรัพย์จำนวนมาก มีทรัพย์สมบัติมากหลั่งไหลเข้ามาหาเราทั้งวี่ทั้งวันมาไม่มีสิ้นสุด มาเป็นร้อยล้านพันล้านแสนล้านไหลมาเทมาทั้งวี่ทั้งวันมีเงินเก็บ เป็นร้อยล้าน หรือ วันนี้ถ้าเราอยากให้เงินมันแบบ ไหลมาแบบมีงานเยอะแยะมากมายเราอธิษฐานเลยว่างานที่มาจาก เหมือนครูเนี่ยครูทำบุญครูก็แผ่บุญนะว่าขอให้มีคนมาจ้างแฟนเนี่ยทำรถเยอะๆหรือมีคนมาเกี่ยวกับรถเนี่ย คือให้แม่ยานางอ่ะ ทำให้เราร่ำรวยจากรถเนี่ยนะคะ ใครที่มีรถอ่ะ ครูเคยไปนานละครูเคยไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องของคนที่มีรถอ่ะ ทำไมเขาขี่รถอ่ะแล้วทำไมเขารวยเพราะเขามีรถ เพราะเขาทำบุญ เขาทำบุญเทศกาลอะไรเขาจะไหว้แม่ยานางตลอด คนคนนั้นที่มีรถอ่ะถึงมีรถหลายคันมีแล้วมีอีก เพราะเขาทำดีทำบุญกับรถของเขาเขาไม่ใช่เขาก็สร้างบุญสร้างกุศลให้แม่ยานาง เพราะเขาเชื่อว่าแม่ยานางมีอยู่จริง เขาก็สะสมบุญให้ ไหว้ด้วยทำบุญให้ด้วย งานเขาก็จะเยอะ เขาก็เลยรวยเพราะเขามีรถ คันนั้นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องไปดูเคล็ดลับอีกทีว่าเขาทำยังไงคนนั้นน่ะเขาต้องขี่รถแล้วทำไมเขารวยเอารวยเอาทำไมเรามีรถทำไมเราไม่รวยเหมือนคนที่เขามีรถล่ะ อย่างเงี้ยเราก็ต้องไปศึกษาด้วยนะ เหมือนครูเนี่ยครูอยากได้เงินล้านใช่ไหม ครูก็พยายามหาครูบาอาจารย์ ที่จะสอนให้เราอ่ะดึงดูดเงินล้านได้ ขายอะไรก็ได้ทำให้ฉันได้มีเงินล้านอ่ะ มีเงินเก็บเป็นล้านๆอ่ะ อย่างเงี้ยน่ะ เราเจอแล้วล่ะเราก็เจอแล้วอ่ะครูบาอาจารย์ที่เขาทำได้เรียนเดียวอ่ะ เขาได้เงินล้านจริงๆ แต่เราแค่ไม่เอาความรู้อ่ะที่เรามีก็ทิ้งมันไปก็เริ่มต้นใหม่มาเรียนกับแม่ครูรุ้งไงนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่เสียดายอดีตแล้วก็ช่างมันก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มหาครูบาอาจารย์ใหม่